อันแรกเดี๋ยวเราจิ้มไข่ดิบก่อน นี่อันนี้เนื้อ US 3 ถาดนะครับคำนี้นะครับถ้าไปกินที่ร้านนะครับน่าจะประมาณ500ได้นะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงนะครับ ช่องของคนชอบกินนะครับ นี่คือรายการลายแทง Delivery นะครับ ปรับตัวในช่วงโควิดนี้นะฮะ และนี่การรีวิวที่ละเอียดที่สุดนะครับ กับผมโอนะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับร้านชาบูเดอะแบร์นะครับ ที่ปกติเนี่ยเขาจะเป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาทำเป็น Delivery เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้ว co กับ LINE MAN กับวงในสั่งผ่านนี้ได้ packaging นะครับ เวลามาส่งเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ หมดเลย แล้วก็จะมีแยกน้ำซุปแบบนี้มา แล้วก็ผักชุดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเซตนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ กดเข้าไปดูได้ว่ามีเซตไหนบ้าง แล้วตอนนี้สำหรับใครดูนี้แล้วกังวลว่าเฮ้ยไม่มีหม้อกินนะครับ นี่เขามีโปรโมชั่นแถมหม้อด้วยนะครับ คือสั่งชาบูปุ๊บมีหม้อน่ารักน่ารักมาให้เลยเป็นหม้อไฟฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ก่อน unbox เสร็จแล้วนะครับ เซตนี้เป็นเซต 999 บาทนะครับ และช่วงนี้เขามีโปรแถมหม้อกับฟรีค่าส่งเนี่ย100นะครับ แล้วเราก็สามารถจ่ายส่วนที่เกิน 100 บาทนั้นได้นะครับ เราก็มีหลายสาขาเดี๋ยวไปดูในเพจได้ อุปกรณ์การกินที่เขาให้มานะครับ ก็มีตะเกียบเซตนี้จะมีตะเกียบมาให้แบบนี้นะครับ ตะเกียบของเขาจะเป็นห่อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีติดตรงปลายแบบนี้เราก็ฉีกออกได้เลยนะฮะจานกระเบื้องไม่ได้แถมนะครับ อันนี้ของบ้านเราเอง แล้วก็น้ำซุปนะครับ น้ำซุปสามารถเลือกได้ 1 ชนิด จะมีซุปต้นตำรับชาบูเดอแบร์นะครับ ซุกี้ยากิ ซุปใสสาหร่าย ต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็ซุปหม่าล่านะครับ จริงๆเนี่ยเซตเขามีตั้งแต่ 3995 9799 นะครับ อันนี้เป็นเซต 999 ลองไปดูในลิงก์ที่เราทิ้งเอาไว้ให้ได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะเป็นน้ำซุปน้ำดำมาให้นะฮะ แล้วก็มีน้ำจิ้มพอนสึนะครับ ซุปจะมาแบบนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ เรียกว่าหัวเชื้อเหรอ เป็นแบบเข้มข้นนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มพอนสึ น้ำซุปสุกี้นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงเพิ่ม จริงๆเขามีกระดาษเป็นคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เขามีเป็นโพยมาให้ด้วยนะครับ เละแล้ว <laughs> เขาให้ใส่น้ำซุปเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำเปล่า 900 ml เดี๋ยวเราค่อยมาทำกัน ในเซตนี้นะครับ อย่างแรกมีอะไรก่อน เอาแบบที่ยกยากๆก่อน เดี๋ยวยกก่อน จะเป็นเซตผักแบบนี้ มีของตามนี้เลย แล้วก็มีไข่ 4 ลูกนะครับ แล้วก็มีวากิวคาตะโรสุ 2 ถาด Black Angus 2 ถาด เนื้อวากิว 3 ถาด เนื้อ US 3 ถาด หยิบให้มันยากทำไม ตอนแรกเราก็ใช้กล้อง iPhone ดีๆ ช่างมัน <laughs> แล้วก็หมูคุโรบุตะ 2 ถาด หมูเด้งชีส ทีนี้พอเราได้มานะครับ เอาหม้อไปล้างก่อน แล้วเขาก็แถมอุปกรณ์การกินมาด้วยนะครับ อันนี้จริงๆ น่าจะเอาไว้แบบผัดนู่นนี่นั่นได้นะครับ จริงๆ ถ้าเป็นซุปซุกี้ยากิจริงๆนะ ซุกี้ดำแบบนี้นะครับ เราสามารถกินได้ 2 แบบด้วย ก็คืออย่างแรกจุดเตาให้ร้อนก่อน แล้วเอาเนื้อไปผัดก่อนได้นะ แล้วค่อยใส่น้ำซุปลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการกินแบบซุกี้ญี่ปุ่นแท้ นะครับหรือจะกินแบบชาบูธรรมดาก็คือใส่น้ำซุปไปก่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยทำอะไรก่อนดีทำไม่ถูกปกติไปร้านมีคนทำให้นะครับอย่างแรกใส่น้ำซุปก่อนอย่างแรกนะเอาหม้อไปล้างก่อนนะครับอันนี้เราอย่างแรกมาเราเอาหม้อไปล้างก่อนจริงๆนะครับเวลาล้างนะครับถ้าดูด้วยนะถ้าเป็นลักษณะเป็นหม้อที่ข้างล่างเป็นขดลวดเนี่ยพยายามอย่าให้น้ำโดนด้านล่างนะครับล้างแต่ส่วนที่เป็นหม้อด้านบนชื่อเทเลย อันนี้จะเป็นน้ำซุปเข้มข้นนะครับดูให้ดีนะเขาเขียนมานะครับอย่าเอาพอนสึใส่ลงไปนะคนละเรื่องเลยนะครับ บันเทิงเลยแหละแล้วก็ใส่น้ำลงไปอันนี้เราคือหาที่ตวงไม่ได้นะครับแล้วอันนี้มันมีขีดให้ตวงได้อยู่เราก็เลยเดี๋ยวใส่ลงไปนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะอันนี้เราตวงไว้500 ml เดี๋ยวใส่ไปเท่านี้ก่อนเขาบอกจริงๆ900นะครับ900ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับซุป2ถุงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะฮะนี่เขามีที่คือเขาซีลมาเนี่ยเขามีที่ฉีกให้ด้วยนะครับแล้วก็ฉีกแล้วก็พอนสึเอาจริงนะพอเห็นของเห็นน้ำจิ้ม เห็นทุกอย่างเนี้ยในราคาตีสัก 1,000 บาทเนาะ 1,000 ทอน1 ทอน1 บาทเนี่ยถ้าไปซื้อวัตถุดิบเองให้ได้เนื้อที่ลายแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำจิ้มพร้อมน้ำซุปซอสแบบนี้ 1,000 บาททำไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไปแมคโครบ่อยๆนะครับแล้วก็ซื้อเนื้อซื้ออะไรมาเก็บไว้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราไม่ได้คือพวกน้ำจิ้มอะไรพวกนี้แหละ feeling มันก็ไม่ได้ด้วยนั่นเองเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนแกะตะเกียบ เดี๋ยวเริ่มจากน้ำจิ้มสุกี้นะฮะให้ดูหน้าตาน้ำจิ้มสุกี้ก่อนรีวิวกระทั่งน้ำจิ้มเหมือนเดิมเลยตะเกียบเขาจะปลายเป็นแหลมๆแบบนี้หน่อยเค็มนำเปรี้ยวตามนะครับแล้วก็มีเผ็ดๆปลายลิ้นนิดนึงมีความเป็นขุยๆนิดนึงนะครับไม่ใช่ขุยตะเกียบนะแล้วก็นี้พอนสึเป็นเปรี้ยวเค็มรสชาติเข้มข้นตอนนี้น้ำซุปเริ่มมีการเคลื่อนไหวเดี๋ยวให้ดูหม้อน่ารักเลยนะฮะนี่เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนใช่กลิ่นหอมมากใช่กับใครวะ เป็นซุปที่หวานนำนะครับกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อมหวานนำแล้วเบาๆนะฮะเดี๋ยวเราใส่อะไรอ่ะต้องใส่ผักใช่ไหมนี่ใส่ผัก ไว้ก่อน เห็ดหอม ใส่ไปเลยแล้วกัน นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้อะไรใช้ ต้นหอมป่ะต้นหอมญี่ปุ่นป่ะอย่าคาดหวังว่าเราจะจัดสวยๆเหมือนโฆษณาสุกี้นะครับ เรา ใส่ไปเลยเนี่ยแหละเพราะว่ามันคือเรากินเองเผื่อ FC คิดถึงน้องเมย์นะฮะทักทายหน่อยนี่
ค่ะ
ให้ความรู้เรื่องเตาไฟฟ้าเนี่ยเวลาเลือกซื้อเตาไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเตา2แบบนะมันจะเป็นแบบขดลวดอันนี้เป็นแบบขดลวดกับที่2แบบที่2เป็น induction ที่มันจะเป็นอินฟราเรดอ่ะนั้นก็จะแพงกว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันไป Google ดูทีนี้เดี๋ยวเราจะปรุงน้ำจิ้มก่อนรสชาติของน้ำจิ้มหลังจากนี้ตามอัธยาศัยนะครับชอบเปรี้ยวใส่มะนาวชอบเผ็ดใส่พริกเดือดแล้วเดือดมากเลยนะครับคือเราใส่ผักไปก่อนเนี่ยเพื่อให้ความหวานของผักเนี่ยเข้ามาในน้ำซุปด้วยนะครับอย่างแรกนี่คือวากิวคาตาโรสุก่อนเวลาเราจับตะเกียบแบบนี้นะครับถ้าเราใช้ตะเกียบแบบปกติมันจะคีบเนื้อไม่ติดนะครับให้เอา นิ้วกลางแทรกเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วเอานิ้วกลางเป็นจุดหมุนแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยในการจับตะเกียบอีกอันนะครับเราก็สามารถจิ้มได้ติดแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับ เริ่มจากวากิวคาตะโรสุก่อนนะครับ นี่หั่นได้มีความเป็นชาบูมากๆเลย ชึบ อ๋อจริงๆแล้วนะพอเนื้อแบบเนี้ยซุปแบบเนี้ยนะมันต้องกินกับไข่ดิบแม่ ถ้วยนี้ผู้ช่วยเรามีลูกมือโอ้ยมันเดือดถึงขนาดแบบ แป๊บเดียวเองอ่ะ ขอฟินนะไข่ดิบก่อนนะครับเอาถ้วยนี้มาแล้วก็ จุดประสงค์ที่ให้ไข่มา4ลูกรู้เลยนะครับไม่ใช่ให้เอามาต้มแน่นอนมันคือการกินแบบนี้นี่ตอกซะ ตีไข่ นี่นะครับอันแรกเดี๋ยวเราจิ้มไข่ดิบก่อน คือเราส่วนตัวเป็นคนที่เวลาเจอชาบูน้ำดำปุ๊บเนี่ยเราก็จะ จัดกับไข่ดิบเลยเพราะว่า คือชาบูน้ำดำมันจะมีความหวานใช่ไหมแล้วด้วยความที่เวลาเรากินชาบูที่เป็นชาบูจริงๆอ่ะเนื้อเขาจะไม่หนามากเขาจะบางประมาณนึงดังนั้นน่ะ น้ำซุปมันจะไปเคลือบเนื้อเอาไว้แล้วมันจะทำให้ความนุ่มของเนื้อนุ่มมากนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นสาบเลย นะครับเนื้อใช้ได้เลยแล้วก็ พอมันมีความหวานซึมเข้าไปในเนื้อแบบนี้ แล้ว โดนความนุ่มเนียนของไข่ดิบ ไม่ไข่ดุบ ไข่ดิบเคลือบเข้าไปนะครับไข่ดุบมาจากไหนวะ นะครับมันจะทำให้ เนี่ยบางทีนะ ลวกเสร็จร้อนๆใช่ไหมแล้วก็เจอไข่เข้าไปมันทำให้ความร้อนซอฟต์ลงด้วยแล้วรสชาติมันจะเติมความละมุนเข้ามาในคำนี้ นี่อันต่อไปนะอันนี้ที่เป็น Black Angus 2ถาดนะครับให้มา2ถาดเหมือนกัน อันนี้เราปรับโหมดเป็นอุ่นนะฮะไม่งั้นแบบโอ้โหมันเดือดแบบเดือดเกิน ความหนาของชาบูมันจะประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวอันนี้จิ้มพอนสึ วากิวอันแรกนะครับอันแรกอันเนี้ยมันจะมีความนุ่มเนียนไปเลยแล้วมีความละลายในปากประมาณนึงส่วนเวลาเรามากิน Black Angus เนี่ยมันจะมีความให้เคี้ยวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วถ้าจิ้มพอนสึเนี่ยมันจะได้รสชาติความเข้มข้นของความเปรี้ยวหอมหวานขึ้นมาอีกนิดนึงแต่จะเป็นเปรี้ยวนำ นะครับกินกับพอนสึแล้วค่อนข้างสดชื่นทีเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับเราสังเกตเนาะเวลาเรากินชาบูเนี่ยส่วนตัวผมจะชอบความหนาของเนื้อที่ บางประมาณเนี้ยนะครับผมจะชอบประมาณนี้เพราะว่า ถ้าหนาไปเนี่ยน้ำซุป มันจะไม่เข้าเนื้อเนาะแล้วมันจะลวกนานพอลวกนานปุ๊บเนี่ยมันกะความสุกยากของชาบูเนี่ยชาบูเห็นไหมพอเกลี่ยๆแค่เนี้ยพอแล้วส่วนเวลาผมไปซื้อเนื้อที่ ห้างเก็บไว้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นได้อารมณ์ความเป็นสุกี้ขึ้นมานะครับ มีความเปรี้ยวพอเราปรุงไปแล้วอะเนาะนะครับ จริงๆรสชาติ based on อันเดิมแหละ ก็จะเป็นความเหมือนเรากินสุกี้มากขึ้น เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ เอาเนื้อ เวลาไปซื้อเนื้อเก็บเอาไว้ใช่ไหม จากตามห้างเนี่ย มันจะได้ความหนาที่มากกว่านี้ เพราะว่าเนื้อสไลด์อะของตามห้างนะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับเอามาผัดบนกระทะ หรือเอามาทอดแบบไม่ใช้ไฟ หรือมาย่างแบบเนี้ย มันจะเหมาะกว่า อันนั้นก็จะไม่เหมาะกับการทำชาบู ชาบูต้องประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบด้วยนะฮะ แต่เรารู้สึกว่าอันนี้ 999 คือมีคนทำซุปให้ มีคนทำน้ำจิ้มให้ ต่อไปจะเป็นวากิว วากิววันนี้จะมา 3 ถาดเหมือนกันนะฮะ ดูสิ ลายเขาแบบ ประมาณนึง คือลายเนี่ยไม่ถึงกับเป็น A4 A5 นะครับ แต่ลายเรียกได้ว่าลายสวยใช้ได้อยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นอุณหภูมิที่แบบมันไม่ได้ออกมาจากตู้เย็นพอดีเห็นปะ เพราะว่าคือเนื้อบางอันน่ะเวลายังแข็งๆอยู่เราจะเห็นลายมันสวย แล้วพอทิ้งไว้อุณหภูมิห้องสักพักหนึ่งเนี่ยลายมันมันจะ ดูจางลงนะครับ เพราะว่ามันบางอันมันจะหายไปที่อุณหภูมิห้อง นี่ ไม่มีเนื้อไหนคาวเลยนะครับ ความนุ่มของอันนี้จะอยู่ระหว่างอันแรกกับอันที่2 คือนุ่มเกือบละลาย แต่ว่ายังมีความรู้สึกให้สัมผัสให้ได้เคี้ยวอยู่นะครับ แล้วมันได้ความนุ่มของไข่เข้าไปอีก โอ้โห ฟีลลิ่งเหมือนยังกินชาบูเดอะแบร์อยู่ที่ร้านนะครับ แล้วสมมุติเซตเนี้ยเรากิน2คน โห 2คนถือว่าอิ่มจุกๆเลยนะ หรือเรากิน3คนเนี่ย 2คนก็เท่ากับประมาณคนละ500เท่านั้นเอง นี่พอนสึ ส่วนตัวจะชอบพอนสึที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น feel สุกี้ยากิที่บอกไม่ถูกอะ <laughs> นะครับ คือตอนนี้เราจิ้ม3แบบใช่ไหม อย่างแรกคือพอนสึที่เป็นน้ำจิ้มดำๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ feeling เปรี้ยวๆนะครับ เหมือนเร่งให้รสชาติของซุปของเนื้อมันเข้มข้นขึ้น ส่วนนี้จะเป็นไข่ดิบนะครับ ไข่ดิบเนี่ยก็สำหรับคนที่อยากได้ความนวลเนียนเพิ่มขึ้น ส่วนนี้น้ำจิ้มสุกี้สำหรับคนที่อยากได้ความที่ตัดกลับมาไทยๆนิดหน่อยนะครับ จริงสุกี้ยากิเนี่ยสุกี้ไม่ใช่อาหารไทยนะ สุกี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอาหารจีนป่ะใช่ไหมถ้าใครรู้คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนิดนึงนะครับ นี่อันนี้เนื้อ US 3 ถาดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้เขียนมาบนแพ็คนะ แต่ว่าอันไหนเป็นเนื้ออะไร แต่เราเดาแล้วเราคิดว่าเราน่าจะเดาถูก <laughs> จากประสบการณ์ เดาจากจำนวนถาด แล้วก็เดาจากลักษณะของรูปลักษณ์หน้าตาของเนื้อนะครับ จิ้มพอนสึอะเนื้อ US จะมีความชัดเจนของกลิ่นเนื้อมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเลยนะ แต่มันเป็นกลิ่นความเข้มข้นของกลิ่นเนื้อ แล้วก็จริงๆรสชาติมันตามรูปเลยอ่ะ คือเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยเหมือนมีส่วนครึ่งหนึ่งที่มันนุ่มแล้วก็ละลายไปในปาก อีกส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยมีความนุ่มคล้ายๆประมาณอันเนี้ยนะครับ เป็นความนุ่มของเนื้อ ส่วนของเนื้อจะนุ่มคล้ายกันนะครับ แต่ส่วนของมันจะนุ่มและละลายในปากไปเลย เดี๋ยวนี้จิ้มไข่ดิบบ้างเนาะชอบนุ่มๆรสชาติ soft ๆก็ไข่ดิบเลย อันนี้เป็นหมูคุโรบุตะ2ถาดสังเกตง่ายๆสีเขาจะต่างกับเนื้อนิดนึงนะครับ สีความแดงของหมูจะน้อยกว่าเนื้อหน่อย หมูอ่ะเวลาลวกหมูอ่ะต้องให้สุกนะ สุก 100% ไม่เหมือนเนื้อคือเนื้อเนี่ยแดงๆหน่อยได้ แต่หมูเนี่ยห้ามแดง แน่นกว่าเนื้อแต่นุ่มยังนุ่มอยู่นะครับยังได้ความนุ่มของหมูอยู่ผักที่เปื่อยแล้วเปื่อยอีกนะฮะ ไฟเขาแรงจริง ต้มนานมันได้ความหวานของน้ำซุปนี่อันนี้ หมูชีสเป็นหมูสับ สงสัยก็สับรวมไปกับชีสเลยไม่ใหญ่มากแล้วกันเดี๋ยวอยากให้มันสุกง่ายๆจริงๆอันนี้มันควรจะแบบปั้นแล้วใส่ไปตั้งแต่แรกเนาะ นี่เวลาเราจะใส่อะตั้งแต่แรกใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับเราใช้ช้อนก็ได้นะครับหรือใช้ตะเกียบก็ได้นะครับตัดเป็นแบบนี้ปั้นเป็นก้อนๆนะครับคล้ายๆลูกชิ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่ไปได้แต่อันนี้ต้องทิ้งไว้นานนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเป็นก้อนเนาะต้อง รอให้ความร้อนมันผ่านเข้าไปตรงกลางก่อนเวลาช่วงนี้เวลาเราสั่ง Delivery นะครับรับของเนี่ยเราก็ดูว่า lineman หรือ Messenger เนี่ยเขาใส่แมสใส่ที่ปิดปากหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปได้เราก็ใส่เอาไว้ด้วยเวลาออกไปนอกบ้านนะครับแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไว้เวลาหยิบของปั๊มบัตรให้เขาเสร็จเนี่ยหยิบของปุ๊บมาวางหน้าบ้านก่อนแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์อย่างตอนต้นคลิปนะครับผมก็จะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนฉีดแอลกอฮอล์ในบ้านอย่าฉีดเยอะเกินไปนะครับก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวมีประกายไฟปุ๊บไหม้เลยนะครับ อันเล็กน่าจะได้แล้ว เหมือนกินหมูเด้งอ่ะแต่มีกลิ่นชีสที่ชัดเจนกลิ่นชีสชัดเจนเลยมันเป็นหมูเด้งๆนุ่มๆถือว่าหลากหลายรสชาติเลยนะครับแล้วก็มีของมาเยอะมากก็ถ้านับรวมกันทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ถาดรวมกับไอ้นั่นด้วยอ่ะหมูชีสอ่ะเป็น13ถาดอ่ะถ้ารวมผักด้วยเป็น14ถาด เยอะมากนะครับเป็น uni นะครับมากินที่บ้านนั่นเองนะครับแพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยเขาจะอันนี้ค่าส่ง200นะครับเพราะว่าบ้านเราอยู่นนท์ใช่ไหมเราก็ส่งมาจาก นู่นพระโขนงนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นในนี้จะเป็น dry ice หรือน้ำแข็งแห้งนั่นเองนะครับอันนี้เซตนี้ เขาบอกว่าเป็น uni 100 กรัมนะครับก็คือ1ขีดราคา990 บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นรวมค่าส่งแล้วก็ 1,190 เดี๋ยวเรามาดูกันในเซตนี้จะมีข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องเวฟอันนี้เขาบอกว่าดูในเพจเนี่ยมันเป็นร้านอาหารขายส่งอาหารทะเลนะครับอันนี้ก็จะมีสาหร่ายมีตะเกียบมาให้ถ้าแบบกะแบบ extreme เลยก็คือกินคนเดียวมีอิคุระมาให้ด้วย นะอันนี้ก็จะเป็นโชยุ แล้วก็วาซาบินั่นเองนะครับก็คือเป็นเซตนี้อันนี้ก็จะเป็น uni 100 กรัมเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่นั่นเอง คือไม่เละนะครับ สังเกตนะ ยังสวยๆ ค่อนข้าง แข็งแข็งเลยแหละ งั้นเพื่อความที่เขาเก็บรักษามาจนถึงตรงนี้มั้งเนาะนะฮะ ดังนั้นเราก็เดี๋ยวรอให้มันหายเย็นก่อน เราไม่สามารถรอนานขนาดนั้นไหวนะครับ เราก็เลยไปเอาเตาอบที่บ้านเนี่ยมา ละลายน้ำแข็งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง โหมดละลายน้ำแข็งเป็นพัดลมอย่างเดียวนะครับ ประมาณ 20 นาที แล้วก็เอาอิคุระ วางไว้บนไดไอซ์มันก็เลยแข็ง จากตอนแรกที่ไม่แข็ง แล้วอันนี้ไปเวฟประมาณ 40 วินะครับ ข้าวของเขาเนี่ยจะเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆป้อมๆสั้นๆนะครับ แล้วก็แกะตะเกียบนะฮะ เอาสาหร่ายมา ก็ ข้าว เอาข้าววางบนสาหร่ายแบบนี้ จริงๆถ้าเป็นเชฟนะ ปกติเขาก็จะใช้เป็นมือในการหยิบ ทำไงดีให้เห็น ด้านล่างเป็นโฟมนิดนึง นะครับ เดี๋ยวขอทำดีๆแล้วกัน แต่ให้ดูตอนวางแล้ว อันนี้เชฟเขาจะใช้ ปกติเขาจะใช้เป็นคล้ายๆที่คีบใช่ไหม uni ไม่เละนะครับ ยังมีความเป็น ชิ้นๆอยู่ มันต้องใช้2มือผมก็เลย ใช้ iPhone อีกมุมกล้องหนึ่งไม่ได้นะ แล้วก็เอาอิคุระ นะครับ วางด้านบนนิดนึง อยากให้ดูคำนี้นะครับ ถ้าไปกินที่ร้านนะครับ น่าจะประมาณ 500 ได้นะครับ ประมาณ 400-500 เหมือน ภาพลักษณ์เหมือนโอมากาเสะ คืออย่างแรก uni รู้สึกได้ว่า หวาน แต่ไม่ได้หวานถึงขนาดโอมากาเสะหรือร้านอาราคาที่แบบแพงๆ คือเป็น uni ที่ ดีเป็นเกรดที่ไม่เละนะครับ แต่ ไม่มีรสขมที่ชัดเจน มีนิดเดียว ถามว่าได้ความฟินไหม ได้ความฟินเหมือนกับการกิน uni นะฮะ ข้าวเขาขนาดใช้แบบไมโครเวฟนะ ไม่ต้องใช้ซึ้งก็ยังโอเคอยู่ เพราะเขาว่างมาบน คือมันแข็งเพราะว่ามันอยู่บน dry ice เขาขนส่งมาค่อนข้างดี ตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันถูกแช่มาบน dry ice อย่างเงี้ย แล้วตอนมา ละลายน้ำแข็งมันจะโอเคไหม มันก็ยังโอเคอยู่ ใช้โหมดละลายน้ำแข็งนะ แต่อย่าใช้โหมดในไมโครเวฟ เพราะว่า มันจะทำให้มันมีความร้อนเข้าไปในอาหารด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเตาอบจริงๆอ่ะ มันจะไม่มีความร้อนเข้าไปในอาหาร เพราะมันจะทำงานแค่พัดลม เมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งนะ สัมผัสของ uni คือแบบนั้นใช่ไหม แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือมีความเค็มอ่อนๆของไข่ปลาแซลมอน ดังนั้นทำให้คำนี้มันได้ความฟินมากๆเลย นี่เดี๋ยวให้โฟกัสก่อน ASMR นะ ถามว่าสมราคาไหม หมดนี่รวมค่าจัดส่ง 1,190 ถือว่า สำหรับเราเราถือว่าสมราคานะครับ คืออย่าเอาไปเทียบกับ uni แบบร้านโอมากาเสะเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า คนละราคากันเลยนะครับ นี่ กินเป็นซูชิ ถ้าเอาสรุปง่ายๆ ความมันๆ ความเป็นครีมๆ ออกมาชัดเจนกว่ารสหวานนะครับ ผมมี น้อยมากๆ จนแทบไม่รู้สึก นั่นเองนะครับ ร้านเขาชื่อขายส่งอาหารทะเลทั่วไทย by flimmy FLIMMY นะครับ ก็จะเจอเป็นโปสเตอร์โฆษณาอยู่ แบบนี้เลย นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่าส่งอาจจะไม่แพงมากก็ได้ คุ้มค่าลองสั่งดูนะครับ เข้าไปในวงในหรือเข้าไปใน LINE MAN ก็ได้นะครับ ดูจากสาขาใกล้บ้าน นะครับเขามีหลายสาขาเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งเพจกับทิ้งลิงก์สั่งเอาไว้ให้ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามในเพจของชาบูเดอะแบร์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าช่วงนี้โควิดอาจจะอยู่กับพวกเราอีกสักพักไม่ได้อยู่กับตัวเรานะ อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถ้าชอบดูการรีวิวที่ละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันในช่วงนี้ที่เป็น Delivery นะครับ ทุกๆวันอังคารกับวันศุกร์ตอน 5:30 น.แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ